ผ่านโอ้เขาอัปเดตจริงเจอบอทแพทใหม่เข้าไปแทบกรี๊ด
ไอ้เหี้ยแล้วคนที่เล่นไอรอนแมนมันเล่นได้ไงวะ
Talk to Element. Entry team,
เฟี้ยวไง พี่
we no longer have control of negotiations.
แบบมึงต้องเดินอย่างเงี้ย
You are cleared to move and secure the premises.
เนี่ย ไปตลอดทางอะ
คิดโคตรทรมาน
แบบมาคนเดียวไอรอนแมน เสียงตีนใครวะกล้องเหรอ
ผมผม
เราไปเคลียร์ชั้นสองแม่งก่อนเลยดีกว่าแล้วเราก็ลงมาชั้นแรก
ผมคิดโอเค
พี่ว่าอย่างนี้น่าจะ work กว่าเพราะชั้นบนมันจะยิงเราถ้าเราไปเดินตรงนั้น เราเคลียร์ชั้นสองให้แม่งเคลียร์ไปหมดเลยชั้นสองชั้นสามอะ
โรจน์มาคุย
เอา สองเลย
ทางขวาไม่มีใครทางซ้ายประตูปิด
เปิดเลย
เปิดฝั่งนี้
เดี๋ยวพี่ออกขวาไป
ด้ามประตู เหรอ
เรียบไปเรียบไปอย่าไปส่องแม่งยิงไม่โดนหรอก
โอ้โห
ยิงเหี้ยอะไรวะ ประตูปิด
ด้ามประตู เรียบร้อยหมดปัญหาหาพละ
เคลียร์
คนอ้อมหลัง
เคลียร์
โอ้
ไปยืนที่อะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เบง ข้างล่าง
หลังต้นไม้
ล้มไปละ
เรียบร้อยพี่เจ็บไหมน่ะ
ไม่เจ็บเลย ไอ้เคียเนี่ยแม่งเป็น
เดี๋ยว
แม่งไปสงครามเวียดนามมาแม่งหลบหลังต้นไม้
ไม่นับเลยเหรอ ไอ้กุ้ง
Talk. The suspect is down.
มันจะยิงโดนพี่ได้ไงวะก็มึงดูมันยิงใส่
Talk reporting. Copy that, entry team.
ต้นไม้หมดเลยทุก นัดอะ
Notifying trailers.
ตั้งแต่ สาดไว้ก่อนเนี่ยใช้มีปืนแต่ใช้ไม่เป็น
Suspect ready for wagon.
โคตรแม่นนะพี่
เราไม่มีปราณีให้ผู้ก่อการร้ายหรอกนะ
วันนี้ก็ตายคาตู้เลย หดหู่จัด
สอง
ซ้ายขวาปิดหมดเลยเงียบมากพี่ ทั้งสองตอนนี้
อืม
เรากลับทางเดิมแล้วไปเคลียร์หน้าบ้านไหมพี่แล้วก็พอเคลียร์หน้าบ้านเราก็เราไม่ต้องลงตรงนี้
เราจะเคลียร์ เราจะเคลียร์ตรงห้องนี้แล้วเราจะขึ้นไปชั้นบนแล้วก็เคลียร์ชั้นบนก่อนแล้วเราก็ถึงจะลงมาแล้วเราจะกลับทางเดิม
เอาได้ เชี่ยมีอาวุธอยู่ตรงไหนวะ
ถอยกล้องเดี๋ยวพี่แฟดไปแฟดบันได
อยู่นี่เหรอ
Oh God.
เดี๋ยวพี่ล็อก
วิ่ง
บันไดไว้ให้กล้องเข้าไปเคลียร์เลยห้องเลย
ระวังด้วยนะพี่
ระวังโอเคเคลียร์เสร็จแล้วบอกพี่ไปไหม
ได้อยู่สองคนเลยวะเคลียร์
Talk to high ground.
โอเคเราจะ ไป
Affirmative, entry team.
เราจะขึ้นไปห้องบนไว้ก่อน
Talk to entry team.
ได้พี่
โอเครีบ
Medical
ต่อทางนั้นนะ
รีบวิ่งมา
assistance is standing by.
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
reload กระสุน
Down on the ground! Move! Down on your guts and knees!
ลม
Hands up! Drop to your knees!
All right, I'm not moving.
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ไม่มี
โอ้พี่ยิงแบบ
ใช่
Entry team to TOC. Suspect killed.
เดี๋ยว
Talk to high ground.
เดี๋ยวพี่จะปิดประตู
Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
ส่องประตูดูประตูให้ผมด้วย
สองเลยเดี๋ยวพี่เก็บปืนก่อน
มีพี่หน้าประตูนี้
Stay down and turn around.
พี่อย่าขึ้นมานะ
Turn around slowly.
โอเค เดี๋ยวพี่จะจับมัน
I have to cuff you for our safety.
มึงพอเลยฮารัก
Is Janie gonna be all right?
เดอะร็อก
What about her dad?
Lead to TOC.
เดอะฮอก
Civilian in custody and secured.
Talk reporting.
พี่ยังไม่เจ็บตัวมากใช่ไหม
Copy, entry team.
ไม่ไม่เจ็บเลยสัก
Notifying trailers.
ไม่โดนเลยสักนัดอะ
เหมือนกันพี่
Talk to entry team.
จริงเหมือนกันโอเค
สองประตู
Roger. Trailers inbound.
อืมประตูเปิดมั่วเลยประตูซ้ายปิดเดี๋ยวเรา cover ทางซ้ายก่อนก็ได้
ก็ก็ก็เจ็บมากเลย
ไอ้ ยังไม่ตายมันตายเหมือนกัน
อืมมันตายมีตัว
Suspect down, requesting ten.
ระวังพี่ข้างหน้าก็มีบ้านหน้าบ้าน
เดี๋ยวพี่จะแฟดไป
Talk. Roger that. Medical assistance is standing by.
สองลูก
อีก
อุ้ยติดหมดแล้วอะแฟดพี่หมดแล้วกล้องมีไหม
This is a delicate situation.
ไม่ใช่
Be careful.
พี่เรามึงวิ่งเซมาหาป้ามึงไอ้สุดมีตัววิ่งออกมาหน้าบ้านพี่ระวัง ยิงกูยิงยังเลยสัส
วิ่งออกไปหน้าบ้านอุ้ย
หลังหลังหลัง
วะ ล้มไปแล้ว
ร้อยอย่าไปจับนะพี่
โอเคเราจะไปเคลียร์ตรงนั้นเอ้ยกล้องเหมือนมีตัวตัวอ้อมอ่ะ
ใช่
เป็นตีนใครวะเนี่ย
เฮ้ย โถ่เอ้ย
Please let me just finish
ดีนะรถค่าสิบ
ขึ้นก็เหตุเลยวะ
ยิง สิเล่นหัวทิ่มเลย
Hands on your head, now!
Okay, just hurry up.
Stay here, stay calm.
กล้องมึงยิงเซวิเลนนะ
มันวิ่งมันอยู่ตอนมันอยู่ตรงช่วงเราปะทะกันพอดี
Element to TOC. Civilian standing by for trailers.
เรามาทาง นี้เหรอ
ใช่
พี่แฟดไป ตั้งหลายลูกแม่งไม่เข้าตรงนี้เลย
TOC to entry team.
เหี้ย
Roger, entry team. Great work.
ไม่เป็นไรพี่
Keep going.
เจ็บนิดนึง
เจ็บแขนนะ แต่มึงอะเจ็บเยอะเลยก็
Lead to TOC.
แขนขวาข้างเดียว
Suspect down.
อย่าอย่าโดนย้ำก็
This is TOC.
พอ
Copy that, entry team. Notifying morgue.
มานี่ก็ออกมาทางนี้ก็
Police, down on the ground!
พี่เขียร์
Get on the ground, now! Hands up, do it now!
เหลือข้างนอกทีนี้
Put your hands up!
จับตัวประกันมา
We're gonna get you out of here.
What have you done to my house?
Entry team to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
เราจะออกไปตรงสนามหญ้า
TOC reporting. Great work, entry team.
ก็
Keep it up.
ได้พี่
ไอ้กล้องอยู่ไหนวะ
ผมอยู่นี่ สยามสนามหญ้าสยามเนี่ย
สนามหญ้าไปทางไหน
ทางนี้พี่ มันต้องอ้อมไกลอ่ะถ้าจะขึ้นสนามหญ้า เอาเฮ้ยใส่มันไป สนามหญ้าไหนอะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็
เหี้ยอยู่นี่ก็ไม่บอกสเต็
ยิงเกือบยิงช่วยไม่ได้เฮียอะไรเงี้ย
ดีนะปาดด้วย
ติดประตู
High ground to TOC. Suspect is down, but breathing.
TOC to entry team. Copy.
โอ้โห
Clean house and we'll take them out.
โคตรเก่งทำได้ไงวะ
เราลงข้างล่างแบบของที่ว่า ถึงไปสนามหญ้าได้แบบ
เนี่ยสนามหญ้าเนี่ย
มันข้างในมันก็จะยิงมาไว้บ้าง
ใช่ เรียบร้อย
อันนี้ลงข้างล่าง เอ้ยมาทางนี้ก็ได้วะ แต่ก็กลัวข้างในยิงนะชั้นแรกอะ มันมีประตูเข้า
จริงต้องยิงมั่วเลย
ข้างในตรงไหนบ้างวะ กระจกมันเยอะเลย
ประตูข้างหน้าบานหนึ่ง
L S P D, hands up!
ไปเคลียร์ข้างล่างกันเลยพี่ <laughs> แล้วก็อ้อมขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
เออได้
สร้างตารางกันเต็มขวาขวา
Slowly.
เก็บนะ
ยิงขากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตัวข้างล่าง
ตาย
High ground to talk. We've got police, hands up!
Talk to element. Roger that, entry team. Tag 'em and
ต้องประตู
ไม่เหลือแฟนเลย
keep moving.
ปืน หน้าประตูโล่งดิเดี๋ยวผมเข้าก่อน
มืดชิบหาย
Get down and don't move! Arms outstretched!
โอ้แฟนแล้ว
See him! Hands in the air!
จับได้แล้วหนึ่งคน แค่นั้นแหละ
One suspect down. Breathing.
ตายไหมอะ
L S P D!
Talk to element.
ก็สบายดี
Roger that. Medical assistance is standing by.
ผมปิดประตูสองฝั่งก่อน จะได้ไม่ออก
เสียงใครวะ
Up and get down slowly!
มีแฟดไหม
ตัวประกันพี่
Put your hands up now! Entry team to talk.
เฮ้ย
Get down! I want to see hands to the ground now!
ล่างลง
Hands up!
Talk reporting.
Hands on your head! Do it now!
Roger that. Continue with your mission.
ระวังตัวประกันนะพี่ไม่ต้องไปให้ค่ามันมาก
กล้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับมัน เดี๋ยวเราไปดูห้อง
เดี๋ยวห้องนั้นเลยผมดูให้ดูผมฟังได้
มันไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ ห้องนี้ห้องเชื่อมพี่ไม่มีอะไร โอ้ห้องนี้ ห้องฉายหนัง ฉายฟิล์ม อ่ะเข้าก่อนเลย
Get down now!
เคลียร์
Hands up!
ดูดีๆพี่
Element to talk. Good to go.
ไม่เห็นใครเลยนะ มองไม่เห็นใคร ไม่มีใคร
ไม่ใครเลย
มี objective ตรงไหนวะเนี่ย
กดไปแล้วตรงนี้เมื่อกี้เป็นสอบ objective เดี๋ยวเช็คก่อน โอเคเหลือแค่จับไอ้พวกนี้ละ ข้างบนนะชี้จะตายจัดเลย
ห้องเนี้ยไม่มีอะไรอ่ะ
ห้องนี้เคลียร์ไม่มีอะไรพี่ เคลียร์
เคลียร์ แต่มันขึ้นทางไหนได้บ้างวะ
เนี่ยอีกทางนึง นี่ก็ขึ้นได้
ขึ้นทางนี้ก็ได้
ปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวโดนอ้อม
เออขุดเจอแม่ง อ๋อ ไอ้มืด
ระวังหัวพี่
ให้มันเดินลงมาเลยไหม
This is protocol.
I didn't do anything.
โหอันตรายชิบหายเลยพี่
T O C. Civilian is in custody. Requesting escort.
ได้ไหมเนี่ย
Talk to high ground. Roger, entry team.
มีแฟลชไหม อะ
Great work. Keep going.
Money or the right thing.
ขวาเข้ามารอมันรอมันมาก็ได้พี่
ไม่ได้ของไปไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรทางเดิน เราจะเข้าอาคารไปเคลียร์ไปจัดการชั้นหนึ่งดีกว่า
เฮ้
ทางไหนวะ ห้องไหน
นี่ เดินมาเดิน เรามันเดินมาแล้วพี่นะไอ้พวกเนี้ย
We got.
เอ้ยเดี๋ยว
Hands up above your head.
ไอ้เหี้ยนี่มันเอาปืนมายิงไอ้สัส
Talk to entry team.
มันเป็น civilian นี่ แหละพี่
Affirmative, entry team.
มึงอยากเป็นโจรเหรอ
แต่ว่า มัน <laughs>
Zipped up.
อยากเป็นโจรนะ
ไปไปชั้นแรกไหม
Secret Company อยากเป็นโจรเหรอ หาเลย
เราจะลงทางไหนเดี๋ยวบันไดอะ
วัดใจไปเลย
วัดใจอะไรวะบันได
เราจะยิงทะลุกระจกไปพี่เราจะเล่นกระจก ผมดูกระจก
เงียบหมดเลย เดี๋ยวพี่จะวิ่งออกขวาไป ไปตรงบาร์
ผมไม่ได้ลงกับพี่นะ
โอเคพี่พี่ยึดบาร์ได้
ผมดู
ไม่มีใครเลยไม่เห็นใคร
ผมว่าทางขวาไอ้ที่เป็นโซนเวทีอะ ของจริง จริงดูจากเสียง
ไม่มีคนเลยเว้ยกล้องชั้นล่าง
รู้เลยว่า รู้เลยว่าตึง เนี่ยอยู่ข้างนอกหมดแล้วเนี่ย
Down on the ground now!
จุดไฟฉาย
เดี๋ยวออกทางนี้ก็ได้วะ กล้องส่องเลยไหมไม่ไม่ต้องส่องแล้ว ถ้ามีแฟลชอะมันออกได้เว้ยตรงเนี้ย ล้ม
สะดุ้งเลย
Hands on your head, move!
อย่าวิ่ง
ของได้พี่ นิดนึง
เดินมานะ
มีคนเดินมา
เดี๋ยวพี่จะออกไปปาดมัน Valorant เดี๋ยวพี่ออกขวาไปออกขวาไปก็ก็อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนั้น ล้ม
หนึ่งดาว ครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหมโอเค
ไป จับเลย
Good to go.
Element to TOC. We have one suspect down.
High ground to talk. Oh, thank God. My hands are up. Don't shoot.
Lead to TOC. Suspect down, alive.
TOC to entry team.
นี่เก็บอันนี้ ไอ้นี่ไม่ทันได้ล้วงนี่
กล้อง กล้องยิงมันเลยอ่ะ
ผมยิงแขนแล้วก็ยิงขามันเลยแล้วมันก็หัวจิ้มดินไปเลย เรากดข้ามเลยก็ได้
มัน มันตายแล้วว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ไม่เหลือไอ้นี่ไง
เหลืออะไรอีกวะ
TOC to element.
อ้าว
ไม่เหลือเหลือปืนกระบอกนึง
Copy that. Put him on safe and let him hang.
ทำไมเสียงจ่อยอย่างกูยิงตัวประกันตัวเดียวทำเสียงจ่อยเลยสุด
Great job.
อ๋อสอบ objective อะไรวะ
ก็แบบว่าหลักฐานขาดหลักฐาน ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แอะ
บีว่ะ เป็นไงครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ